สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี มนิสาแก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า เจอกันตอนสายๆพี่น้องจ๋ามาตะเก็บเห็ด เห็ดก็ได้พ่อแกง เห็ดได้พอแกง เอาน้ำไปให้คนงานก่อนพี่น้องจ๋า หิ้วกระติกน้ำไปให้คนงาน โอ้ยฝนบ่ตกกะ ฝนบ่ตกก็ให้น้ำละพี่น้องจ๋า ฝนไม่ตกก็แดดร้อน บ่แดดก็ฝนบ่ฝนก็แดดพี่น้องจ๋า โอ้เห็ดหยังออกเลยเนาะ เห็ดออกแล้วพี่น้อง เห็ดออกสวนคุณยายเห็ดออกตลอดเลยนี่ แต่จักเห็ดหยัง อ่า อันนี้ก็เบิ่งนะเป้งอันรูดใบอันนี้ออกแล้วนี่ ผักหวานพี่น้องจ๋า น้าแป้งรูดแตกยอดแล้วผักหวาน ติดแตะบ่เอาใบออก ยอดงามๆเลย ผักหวาน ปลาคือเฮ็ดสะอาดแท้ คือสะอาดแท้นอมื้อนี้คนงานมาเฮ็ดงานพี่น้องจ้าหายไป หายไปโดนน้ำท่วม
มาใกล้ๆสิสวัสดี
เบิ่งโพ หายไปไหนมาคนงานนี่
เออ สวัสดีครับ โอ้ยหายหายไปลกงาวัดปุ๋ยหน้าหากมานี่
รับจอบบ่รับจอบบ่
รับจอบรับจอบเออ้
โอ คนงานหารับจอบ
เออ ลืมฮดในสวนในฟ้าฮดสวนเนี่ยนี่โอ้ย
<laughs> ทีมฮอตสวน
เออ
เบิ่งมาเบิ่งอีกเธอหนึ่งน้ำท่วมตายหมดล่ะ
เออ น้ำท่วมมาเนี่ยผม โผปลากับโผเปะโผเปะอยู่
เออ จักมันสิออกหรือจักมันสิอยู่เนาะกันซื่อๆได้หะมันสิอยู่อยู่บ่
โอ้ยังบ่อยู่อยู่
เออเขามีแต่ปลาดุกค่ะนะ
ป่านี่ ป่านี่มันดองได้
เออ
อืม
ตายหมดพี่น้องจ้าเบิ่งผู้ ไม่เหลืออะไรเลยมังหุ่งกำลังงามมังหุ่งกำลังดก
อืม ผลงานปลูกเลยตายหมดเออ
เอ้ย ได้มาเฮ็ดไม้บัดนี่
เออ เดี๋ยวมาทำสวนใหม่แล้วบัดนี้
<laughs>
ปรับปรุงใหม่บัดนี้
ปรับปรุงใหม่
อืม ปรับพื้นใหม่แล้วบัดนี้
พ่อออมไปทางใดพ่อออม
ผมเพิ่น ตักมาตกเข้าคุณ
เออ
ให้คนนัดมาเปลี่ยน
เออเออเอ
อืม มาแทน
อย่านให้เอาสามอยู่มันหลายงานนี่ฮะ
เออ
<laughs>
อืม
คงสิหมดเนาะฝนเนาะบ่ซันกะตกปอกแปกปอกฮันละเบ้อ
มามาอีกมาอีกมาอีกกล้องนึง
ดนๆหั่นนะ
มันสิมาอีกกล้องนึงอยู่
เออ มากับมันบดเพิ่มมันอันนี้มันก็สิลดแล้วล่ะเนาะ
เออ
วันนี้ก็สิแห้งแล้ว
เออเออ
บ่ตายทั้งป่าไปเลย
เออมันก็สิขึ้นซ้ำนี่ละมั้งก็ดีขึ้นซ้ำนี่ก็ได้ ให้มัน ส่วนน้อย
เนาะ
อืม
แม่น โอ้จะมาโทษ
แม่นอหลีแล้วเฮาสิเกี่ยวข้าวล่ะ
โอ้มัน อืม
กลมล่ะ
แม่นความ
หมดเลยพี่น้องจ้าหันบ่หมดหลายปานใดหมดน้อยเดียว
อืม น้อยหนึ่งน้อยหนึ่ง
เออปลูกเอาใหม่
อืม เอฟซีปลูกกับพ่อแห้งเลยเนี่ย
<laughs> ปลูกเอาใหม่ปลูกเอาใหม่อืมเพิ่นดักอวนนี่ย่านบ่ติดอยู่เนาะบ่จมบ่จม
กับ นี่กระปู
กระปูบ่หา
ก็เลยกระปูด้วย
เออคำเพิ่นเอาอันอวนใหญ่
ให้ใครมาใส่นี่
เบาเบีย
โอ้
เพิ่นเอาถ้าติดก็ติดปลาใหญ่เป็นโลเพิ่นว่า
โอ้ยติดถึงเลยแล้วมอง
อืม
มองใหญ่
เอามองใหญ่มาดักข้างนอก
อืม มองมาเจ็ดเส้นหก
ถ้าดักข้างในซื้อย่านได้กิน
อืม
อันนี้น่ะดักลัดป่ายานป่าออก
อืม โอ้ยฮ้อนเถอะเอฟซีเอ้ย
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
บัดบ่มีฝนผัดฮ้อนบัดฝนผัดบ่หึมหูมื่นตา
อืม เออ โอ้ เมียนความ
บ่มีหยังดีเนาะ
หายหน้าหายตาเกือบเดือนพูดเลย
<laughs>
โอ้
หายไปน้ำฝน
หายไปน้ำฝนเลย ฮอดบ่ได้มาใกล้สวน สวนก็เป็นในน้ำท่วมเลย
เออ
หากระลงยุบลงนี่ โอ้ย เกิดลงมาก็ตายหมด
ตายหมดละ
อืม
เพชรใหม่หมด
โอ้ย
บูรณะใหม่หมด
หมดแล้วหน้าไหม้หมด พกแท้ๆบ่นี่
ถ้าได้ปลูกก็แป๊บเดียวได้ของกันเลย
แป๊บเดียว
เออ
ขอจะเสียหญ้าได้เลยโอ้ยแป๊บเดียว
เออเห็ดบงปลูกได้ก็แป๊บเดียว
อืม อืม
ตัดหญ้าแน่น
จักไปตัดหญ้านะ
ตาตา
อ๋อ
เฮ้ย
แม่นเสียงยาอยู่ว่าพกมุงมาเลยอันนั้นก็แตะเมื่อวานนี่ได
อ๋อ แม่นแม่น
เพิ่นขายไหมเพิ่นได้พกมุงหั่น
อืมแม่นแม่นเห็นอยู่
เพิ่นมาตัดเอาเด้
เออ
มาตัดเอาเด้อวัน
เออเมื่อวานเพิ่นก็มาเลย
เห็นหมดซิดอยู่วัน
เออ
ปิดมายุก ผมช่วย ว่ายังติดมาให้ช่วยเพิ่นอยู่
เออมีพวกโมงมีไอซิดแล้วก็มีอันไอโมงพากันตัดไปขายเองละมั้ง
เอาเอง
เออ
ที่ได้แต่หน้าเนาะ
เนาะเราเฮ็ดบ่ทันหั้นนะโอ้หน้าพวกโมงถ้าปีนี้หางามระเบ้อหานำ
ได้
บ่แม่นหยัง
พอดี
บ่กล้าลงทุนจ้าง
<laughs>
นัดนัดสีนี่ทุกคนให้ดู เสียงเลย อ่า ทนคนเป็นเติร์ด
เออ
ย่อไปย่อไปย่อไปไป
เออกลับไปทางพุ่นไปทางพุ่นบัดนี้
ไปทางคนบ่นี่
ปลูกบัดนี้
โอ้คน
อันนั้นเพิ่นก็บ่แม่นเพิ่นสิให้รื้อลงบ่เพิ่นสิปลูกใหม่มากอันนะฮะ
ใช่ เออเนาะลืมข้าวตายแล้วนี่
เออ เออ
อืมแต่เสียดายเนาะโอ้ย
เสียดายก็ยังว่ามันกำลังเป็นหมากเขามาปิดใบมันนี
โอ้ย่
หมากอัน
กินแต่กินแต่พ่ออ้อมบ่ได้ยินแต่ไอ้หมดแล้วบ่ตัวจะไปทำงานแต่มันโทมมาแล้วดอก
<laughs>
บ่แม่นบ่หมดซาน้อยหมดโทมมาแล้วปลามันโชคหมดแล้วบ่แม่นแม่นบ่ตัวมาแม่ความมันเล่าดิ
เออ
เออ
มาตั้งตกเบ็ดมันบ่ได้กินได้นี่ฮะ
อื้อหือบ่กิน
เออ
ตลาดคือไปสั่งนี่
เออ ความว่าปลาเลี้ยงบ่ได้กินกันมันง่ายๆเด้อ
ตลาดเด้อ
รุดมากัน
ตายหมดพี่น้องส่วนคุณยายบ่เป็นหยังหลายหลายมองเฮ็ดเอาใหม่ มันกำลังสิลด เวลาลดหันลดอันช้าเนาะ เวลาขึ้นหันแป๊บเดียว
รถหวาได้ อืม
ปล่อยน้ำเคลื่อนมา
อือ บ้องผู้หากันลงน้อยเดียวนึงบงอันหากันลงอัน วางซอกนี่ล่ะ
เอาเอาหญ้าให้ควายพร้อมนี่
เออหญ้าตัวมันเป็นอันกอโกฮะ
เอฟซีเลี้ยงควายผมเด้อ เลี้ยงควายบ่ได้เอฟซีเนี่ยหญ้าผู้
<laughs>
ผู้หญ้าผู้เขียวมือ โอ้ย บ่เลิกหญ้า
เออ
เกษตรยำพออยู่เพียงเพียงยืนเพียงอยู่บ่
อืม เออ ก็เดี๋ยวพ่ออยู่พ่อกิน
เออพออยู่พอกิน
เสร็จเพียงพอ
เออ
เลิกกินก็ขายเลิกขายก็กิน
เอออะไรสิ
ทั้งแบ่งทั้งแจก
โอ้ตัวนี้เราออกได้เงานี่ นั่นนัดยกนั่นนัด ค่อยสิเอาหูนี่ออกนี่ โอ้บ่ได้ได้
เป็นไป
เอาหูนี่ออกก่อนนี่ เดี๋ยว มันจะขึ้นอีก
ผู้ออมเพิ่นเมื่อบานบ่ แม่นบ่
ไม่อ้อมมือ
เออแต่เพิ่น
แต่ผู้คนมาตัดไม่ตกเข้า
เออนึกว่าเมื่อน้ำเมไปหาหน่อไม้ไหล
เมื่อน้ำกัน อาญาลังสีแม่ป๊อบ
เออ
เออ แม่แม่ลังสีเลย ขับรถ
เออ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 
ถึงน้ำมันลงทุนไปหาหน่อไม้ไร
เออ หัวได้เลยแล้วผู้น้อยผู้
เออได้อลีให้แล้ว
ทั้งหน้าผู้ทั้งหน้าผู้เฒ่าผู้
เออ
ได้แล้วป่านะผู้ได้นั่นบ่เป็นป่าน้องไม้
คำเขาโทรมาเนาะคำเขาโทรมาว่าหน่อไม้หลายเขาก็ไปหั่นนะเออ
เออ เออ เออ
เออต่อออมผู้เพราะว่าเขาเพิ่นกู้ของฮอดผู้ละ
ต่อแป๊บ เออ เราสั่งต่อแป๊บได้
เออบ่อึดตะงาน
โอ้ย
งานทานล่ะ
งานน้ำ น้ำแห้งเอาไปได้เงินบัดนี้
เดินหน้าเดินฮื้อผัดเกี่ยวข้าวได้บัดนี้
เออ
<laughs>
ของก็ซื้อหกอีกบัดนี้
เออ
เอฟซีกันแล้วหน้ากันลุยต่ออีกวะ
เออ
โอ้
หยุดเป็นสวงๆหยุดผัดหยุดดนได้แต่ละเสือ
โอ้ยแม่นเลยแล้ว ถ้ามันห่างงามันห่าง งามันโบราณก็ได้
เออ เงาอันเงามันห่างอยู่เนาะแต่แหนมไปหาคือมันหกหลายนี่ฮะนะ
ขึ้นหกเอารถกับแฟนโอ้
เออ
เราว่าจะทิมลงเด้อเราบ่ให้ทิม
โอ้ยคำมันตายตัวหันน้ำเนานี่ปลาตายปลาตายผู้น้องอยู่
กับเพิ่นบอกให้ทิม
เออห่าน้
โอ ยตายห้องกู
บ้องเขาจนได้เอาดางตบมันเอาป่าขึ้นหันตายผู้น้องน้ำมันเหนา
ปลาเขาตายเพิ่นให้เพิ่นบอกว่ากับตัวเจ้าของนะบอก
<laughs> เออเออ
เออ เอาเอาไปให้ปลากินก่อนวะ
เออเออเพิ่นสิเอาคิดว่าเอาให้ป่าตอดเนาะบัดนี้มันหลายโพดมันตอดอยู่ดอกแต่มันหลายโพดมันเน่าบัดนี้
ว้าย มันเรามันกินมันกินบ่ทัน
อืม อืม
มันตาย ฮ่านเฮาแล้วก็
<laughs> บัดนี้พัดแห้งสะน้อยจอยแม่นบ่
อืม
มันก็ลงไปเน่าอยู่หันแล้วบัดนี้น้ำดำกึกทึกป่าตายฟูน่องหมด
โอ้ย อันแต่ตายแล้วว่าเพิ่นว่าลกรถอันแต่ตายนี่
เออเออ
ลกทิมเลย
เออ
ปลูกไม้
เออ คักคักพี่น้องจ๋ากำลังสิบูรณะใหม่
เออ กำลังปรับปรุงไม้กำลังปรับปรุงไม้
เออ เบิ่งไปนี่เออเบิ่งไปทีละน้อย
เอฟซีเอ้ย อืมบักประเทศน้อย
<laughs>
ช่วงนี้น้ำแกงก็
น้ำแกงกำลังลดน้ำแกงกำลังลด
เออ ใจเย็นเย็น อืมเดี๋ยวเปลี่ยนแน่
<laughs> เดี๋ยวก็ปลูกของเต็มคือเก้า
เออ
อันตายกระทิมไป
เออ
ตายหมดเลยใส่เสียดายของเสียดายมังหุ่งพี่น้องจ๋า อย่าลืมมาเมื่อต่ำเด้อมังหุ่งหันเด้อ
เออจะเอามือต่ำอยู่มั้ง
เออ มักโทอันนั้นก็หาเอาโลด
มีบอก
มีนะ
บอก
มาหาจักสิอยู่บงใด <laughs> ไปพี่น้องจ้า เก็บบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ละพุละทางพี่ละเดี๋ยววันคนงานสิมาทำทางพี่ คนงานจะมาต่อทางนี้ด้วยบ่อึดงานพี่น้องจ๋า เฮ็ดหมดทาง เก็บบรรยากาศไว้เพียงแค่นี้นะคะเจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ น้าแป้งสิหาคลิปใหม่ๆให้เบิ่งพี่น้องคลิปใหม่ก็อยู่ในสวนนี่ละ คลิปใหม่ๆก็อยู่ในสวนนี่ละจ้า ถ่ายซ้ำถ่ายซากกะยานพี่น้องเบื่อ บางมือบ่มีกับบ่ถ่ายพี่น้องจ๋า จักน้อยก็เฮ็ดอัน เฮ็ดบดก็ออกได้พี่น้องจ๋ามันหอนอย่างนี้ ต่อมันถึกน้ำแล้วก็บัดนี้มันก็มาถึกแดดบัดนี้เบิ่งเอาโลดเฮ็ดบดคุณยาย เจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ